เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย หรือวันนี้จะเป็นดาบพิเศษ
คนที่เป็นเนื้อคู่กันจะมีด้ายแดงผูกติดกัน เนื้อคู่ของฉันจะเป็นใครกันนะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เนื้อคู่ของฉันคือเป็ดตัวนี้ บ้าไปแล้ว ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเดี๋ยวนะทำไมเป็ดพูดได้อะ
ไม่ผิดพลาดหรอกครับ
หรือฉันหูแว่ว
คุณไม่ได้หูแว่วหรอก ที่ผมต้องมาเป็นเป็ดแบบนี้เพราะผมโดนคำสาป
โดนคำสาปนะเหรอ
ดาบนี้เป็นดาบโบราณค่ะ คาดว่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปี
แล้วคุณมีราคาในใจหรือยังครับ
ฉันก็พอจะมีราคาในใจ แต่คุณจะสู้ไหวหรือเปล่า
ถ้างั้นผมขอดูใกล้ๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย หรือวันนี้จะเป็นดาบพิเศษ
เพราะแบบนี้ผมเลยต้องกลายมาเป็นเป็ด
แล้วมีวิธีที่คุณจะกลับมาเป็นมนุษย์ไหมคะ
มีสิครับ
วิธีอะไรเหรอคะ
ผมต้องได้จูบกับรักแท้ ผมถึงจะกลับมาเป็นมนุษย์ ผมตามด้ายแดงมาเนี่ยจนได้มาพบกับคุณ คุณช่วยจูบผมหน่อยได้ไหมครับ
คุณจะให้ฉันจูบกับเป็ดเนี่ยนะ
คุณช่วยผมหน่อยนะครับ เราเป็นเนื้อคู่กันแล้วนะคุณ
ถ้างั้นก็ได้ค่ะ
เย้ ผมกลับมาเป็นคนแล้ว
เอ้า ทำไม คุณกลับกลายไปเป็นเป็ดอีกแล้วอ่ะ หรือว่า ถ้าเราทำให้ด้ายแดงตึง หรือพยายามจะห่างกัน คุณจะกลับกลายไปเป็นเป็ด แต่ไม่เป็นไรนะ แค่ฉันจูบคุณ คุณก็จะกลับกลายเป็นคนเหมือนเดิม หลังจากนั้นมาเราก็ใช้ชีวิตคู่กันอย่างมีความสุข คุณอยากสั่งอะไรสั่งได้เลยนะคะ
แค่ผมมีคุณน่ะ ผมไม่ต้องการอะไรแล้วล่ะครับ
บ้า พูดอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับ เน็ตพูดครับ
คุณยังอยากได้ดาบโบราณอยู่ไหมคะ
นี่คุณเองเหรอ คุณเจ้าโอ
ความจำดีนะคะคุณเนท
นี่คุณไปอยู่ที่ไหนมา ผมตามหาคุณตั้งนาน คุณเอาดาบนั่นมาคืนให้ผมเลยนะ ผมจะได้หลุดพ้นจากคำสาปบ้าๆนี้สักที
งั้นพรุ่งนี้เจอกันที่เดิมนะคะ
ใครโทรมาเหรอคะ
คนที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมต้องการแบบนี้ไง
เอ้า วันนี้พาใครมาด้วยเหรอคะ
เข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ
ทำไมใจร้อนจังเลยล่ะ ฉันว่าเรามาตกลงเรื่องราคากันก่อนดีไหม
ตกลงเรื่องราคาอะไรเหรอครับ เรื่องราคาเราคุยกันจบแล้วไม่ใช่หรอ
พอดีฉันปรับราคานิดหน่อยอ่ะ ฉันขอเพิ่มสองเท่า
นี่คุณจะบ้าเหรอครับ ราคาเดิมก็สูงมากแล้วนะ
หรือว่า คุณอยากจะเป็นเป็ดตลอดชีวิต ถ้าฉันใช้ดาบนี้ชี้คุณอีกครั้ง คุณก็ไม่สามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีก
นี่แก
คุณคิดว่าฉันจะกลัวเหรอคะ
อย่ามาท้าฉันนะ
แน่จริงก็ลองดูสิ
ท้าทายดีนักใช่ไหม ได้ หน่อย แกคิดว่าจะหลบฉันได้เหรอ
เล่นกับใครไม่เล่น ถ้าฉันใช้ดาบอีกด้านหนึ่งชี้คำสาปก็จะถูกถอนไปสินะ
เฮ้ยผมหลุดพ้นจากคำสาปแล้วขอบคุณนะครับ
ต่อไปนี้คุณก็จะไม่กลับกลายไปเป็นเป็ดแล้วนะคะ